สวัสดีจ้า พบกับเนยชัยภูมิฮักนะหนองบัวแดงจ้า มื้อนี้ก็สิมาล้างเห็ดระโงก มาเราก็มาล้างเห็ดระโงกนะคะ มื้อนี้สิมาแกงเห็ดระโงกจ้า เห็ดระโงกเป็นเห็ดที่แซ่บนะคะ แล้วเป็นกรุบๆนะคะแซ่บบัดนี้เราก็จะมาล้างเห็ดกันนะคะล้างไปเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะบัดนี้เราล้างเสร็จแล้วเราก็สิไปเตรียมแกง งามงาม พูนดอกจุ่มดอกบานมีแต่งามเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง พู้นน่ะเหลืองอุ้ยหุยเอ้ยไฮอันนี้ดอกบานเด้อค่ะ ดอกบานก็แซ่บ ดอกตูมแฮ่งแซ่บคัก แล้วเราก็มาทำการค้างหม้อตำพริกนะคะ เอาพริกใส่หม้อรอน้ำฟดใส่น้ำปลาร้านะคะ อ่าก็รอมันฟดแล้วค่อยใส่ อ่า เห็ดลงไปนะคะ ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะ น้ำปลาร้า ใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ผงแซ่บผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> เห็ดหม้อฟดแล้วก็ใส่เห็ดลงไป นั่นล่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ดอกบานๆเราก็ใส่ลงไป เก็บใส่เก็บใส่โลดพี่น้องป๊าดดอกตูมเป็นตาแซ่บแท้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ป๊าดเหลืองอ้อยๆใส่ลงไปเลยค่ะเราก็เก็บใส่เก็บใส่นะคะ ป๊าด ดอกตูมไข่อ้อล้อเราก็ผ่าครึ่งเพื่อให้พริกให้แกงมันเข้าไปในนั้น ดอกตูมตูมเราก็ใส่ลงไป อันนี้เห็ดเผิ้งหวานเด้อค่ะ เห็ดระโงกกับเห็ดเผิ้งหวาน เต็มหม้อเอ้เล่พี่น้อง ปิดฝา แล้วก็ทำการนั่งท่านะคะ เปิดเบิ่งนะคะ เริ่มยุบแหน่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะ เราจะฟ้าวคนเด้อ มันสิอันนั้น มันสิเละ เพราะว่ามันบ่ทันได้อ่อน มันบ่ทันได้ถูกน้ำร้อน เราต้องรอให้มันหนึบหนับก่อน เราจั่งค่อยคนได้เนาะค่ะ เราก็เฮ็ดให้มันลงไปนะคะ เห็ดระโงกนี่ข้อยมักมักเดะพี่น้อง น้องเนยมักมักเดะเห็ดระโงกน่ะ น้องเนยมักหลาย แล้วเราก็แคะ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 มันออกจักหน่อยนะคะ เอาละ เราก็ปิดฝาไว้คือเก่า จักพักหนึ่งเราก็มาเปิดเบิ่ง ว้า ยุบลงไปหลายแล้วค่ะ อุ๊ย ฝาหม้อเหี่ยขี้ดิน แล้วก็จุ่มจุ่มเบิ่ง ส่ำนี้นะคะก็คนได้แล้วนะคะ คนได้เลยค่ะ ก็พอคนพอหยังแหน่แล้วนะคะ ป๊าบป๊าบ นี่ค่ะ เราก็พอคนพอหยังได้แล้ว มันบ่ มันบ่มุ่นแล้วนะคะ มันหนึบหนึบแล้ว นี่นะคะ ป๊าด ตาแซ่บนะ หอมคัก พี่น้อง ตาแซ่บแท้ หม้อฟดจนว่าแล้วลืมใส่มะขามนะคะ หัวแต่เอามะขามมาใส่ค่ะ ปกติเราก็ใส่ตั้งแต่เริ่มต้มน้ำพู้นล่ะเนาะ อันนี้ก็ลืม ใส่ทีหลังก็ได้บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า <laughs> นี่นะคะ ก็จิ้มจิ้มให้มะขามละลายให้มันส้มแปร่มแปร่มจักหน่อย ส้มส้มซดร้อนร้อนเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย หิวข้าว พอได้ที่จักหน่อยเราก็เก็บใบอีตู่มาใส่นะคะ ก็คือใบแมงลักนั่นเองนะคะ ใบอีตู่ บ้านน้องเนยเอิ้นใบอีตู่นะคะ ภาษากลางค่ะก็เอิ้นใบแมงลักค่ะ ใส่ไปเลยมันจะได้หอมหอมเป็นตาแซ่บ ใส่ไปเลยค่ะ อืม สดร้อนร้อนกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บแท้ แล้วก็คนๆจักหน่อย เพื่อให้กลิ่นหอมมันออกมา อืม เป็นตาแซ่บคัก อุ้ย เห็ดระโงกอะ เป็นตาหยำคัก อืม ไข่เอารอดแต่แซ่บแท้ เฮาก็สิมาทำการซิม อืม อืม โอ้ย หามือฮ้อน <laughs> ฮ้อนฮ้อนบ่ได้เป่า ดอกตูมนะคะ ทางในมันก็จะฮ้อนแน่ <laughs> ฮ้อนฮ้อน อืม แต่ว่าแซ่บ ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บแล้วค่ะ อือหือ แซ่บมากว่าซั่น มาซิมอีกเบิ่งใหม่กันนะ อืม เป่าอีกบ่ โอ้ เป่าอยู่ <coughs> อืม แซ่บคักค่ะ แกงเห็ดระโงก แซ่บมาก ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตามให้น้องเนยนำแน่เด้อค่ะ